พากย์ไทยแบบตามใจฉันโดย BGK Casting
Shut up!
อะไร นี่อะไรวะเนี่ย อะไร อะไรวะเนี่ย อะไรอยู่หน้ากูเนี่ย นี่คือ Google Glass เทคโนโลยีใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกคุณทุกๆคน ตอนนี้ฉันใส่ไอ้แว่นตาประหลาดเนี่ยนะ อ่า รับโทรศัพท์ ให้เพื่อนออกมาที่สวนตอนสิบโมงได้ไหมกูมีอะไรจะโชว์ให้มึงดู ได้งั้นเจอกันที่นั่นนะ
All right, cool.
โอ้เพื่อนนั่นมึงกำลังขี้อยู่เหรอนะอะไรนะ ไม่ เอ่อ ตอนนี้กูเห็นมึงในวิดีโอแชทอะ
Oh my god.
เอ่อ เจอกันตอนสิบโมง Google Glass ปรับเปลี่ยนชีวิตคุณโดยการโชว์โฆษณา หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าประวัติการสั่งซื้อของคุณ จะทำให้มันออกไปจากหน้ากูยังไงวะเนี่ย เด็กดูตามมาตาเรือบ้างสิไอ้โง่ นายจะต้องซื้อยารักษาเพื่อรักษาแผลของนาย ฉันมีข้อเสนอสำหรับยาใน eBay แล้วต้องการจะซื้อมันเลยไหม ฉันไม่มีเวลาแล้ว ตอนนี้ฉันเลือดออก เข้าใจแล้ว โชว์ข้อมูลทั้งหมดของยาห่างไปประมาณห้าไมล์ โหไม่เอาน่ะ ถอยไป Google Glass มี Google Map ที่พร้อมจะนำทางคุณอย่างมีประสิทธิภาพ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เดินไปข้างหน้า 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 ไอ้เพื่อนใกล้ถึงยัง ฉันก็ไม่รู้สิ เพื่อนเกิดอะไรกันหน้ามึงวะน่ะ ฉันเดินชนกำแพงนะ ยังไงก็ตามนายเอานักเก็ตมาให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วก็ภาพตรงฝาผนังของถนนเจฟเฟอร์สันด้วย ได้เลยพวก การถ่ายรูปของ Google Glass นั้นก็ง่ายกว่าที่เคย ถ่ายรูปและส่งไปให้แอนโทนี บ้าอะไรวะเนี่ย ไม่เอาหน้า ส่งรูปภาพให้แอนโทนีแล้ว ไอ้หอยหลอดไอ้
What the fuck?
Google Glass นั้นเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการสอนคุณทำอาหาร หรือโชว์วัตถุดิบในอาหารที่คุณกำลังกิน ขอนักเก็ตไก่หนึ่งชิ้นฮะ
Yeah, man, here you go. Mmm.
กำลังวิเคราะห์ส่วนประกอบของนักเก็ตไก่ชิ้นนี้ อกไก่ เกล็ดขนมปัง พลาสติกแผ่นใหญ่ ไส้ตรง อุจจาระสุนัข น้ำอสุจิปลาวาฬ ฉี่หนู โอ้พระเจ้า อย่างที่เห็น Google Glass เปลี่ยนชีวิตและความเป็นอยู่ของคุณไปมากมาย ให้พวก เฮ้ย นายมาสายนะ โทษทีเห็นเพราะไอ้เจ้าแว่นโง่เนี่ย แล้วนายเอามา โอ้จริงดิ ฉันกำลังอยากได้นักเก็ตไก่พอดี นี่นายกัดไปแล้วเหรอเนี่ย แล้วมันสกปรกไหมเนี่ย เอ้ยฉันต้องไปละไป บอกระยะทางที่ใกล้ที่สุดให้ฉันเพื่อให้ฉันไปหาหมอพลาสติกให้ที ฟีเจอร์อีกอย่างที่น่าประทับใจก็คือมีอายุแบตเตอรี่แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น อะไรนะ เวนเอ้ยโอ้ยเวนเอ้ย Google Glass คุณพร้อมสำหรับอนาคตหรือยัง อ่ะสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็ขอโทษที่ภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วยนะผมเพราะว่าไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะอ่ะ
Your crotch.
Thanks for subscribing.
Now subscribing you to videos of fat girls twerking.
No, no, I don't want that! Oh, God!